แพ้
เฮ้ย
แพ้
เฮ้ยอืม
แพ้ ทำไรอ่ะ
นี่ไงกำลังหาของกินอยู่โหพี่ท็อปนี่มาร้อนแต่กี่โมงกันได้หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชีวิตเคยพ้นไหมเรื่องหาอะไรเข้าปากเก้าอี้เริ่มทรุดแล้ว โดนไปเยอะแล้วนี่เดี๋ยวพี่พาไปหาคนที่เขารู้เรื่องของกินอร่อยๆคนนี้นะเขาจะแบบว่าสรรหาร้านของกินอร่อยๆดาววันนี้ที่เราจะเปิดบ้านเขาเนี่ยเขา บอกตรงว่าสุดยอดเรื่องของกิน
จริงอะ
เราเทียบไม่ติดหรอกแต่หุ่นเขาคนละเรื่องกับเราเลยนะ
เฮ้ยนี่
อ่ะเดี๋ยวพี่พาไปเฮ้ยเอาก่อนอื่นทักทายคุณผู้ชมก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมท็อปทศพลหมายสุขครับ
แพรดวงชวนพาราศาสตร์ค่ะไปหาอะไรกินกัน
มาก็ได้
อยู่แล้วอะ
โอ้โห น่าอยู่นะเนี่ย
อ๋อนั่นไงนั่นไงใช่เปล่า
อ๋อใช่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 
ไหนไหนไหนของกินอะ
น้องจอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออโอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตัวเฮ่ให้พี่นั่งพอดีเลย
อ้าวนึกว่าจะมีของกินแบบ เต็มเราไว้พี่เลย
ของอะไรนะ
ของกิน
ของกิน
ดูจากล่างรู้ได้ไหมคะนี่เราพารายการหมูชวนชิมค่ะ <laughs> แนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
ค่ะ ชื่อจอมนะคะ กมลพรจอมจรดลค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ชั้นปีที่ สาม คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เป็นผู้นำเชียร์คณะนิติศาสตร์ปี ห้าสิบสี่ ค่ะ
อื
ผู้นำเชียร์คือเป็นยังไง
อืม
ม
ครับผม
ก็เหมือนเชียร์ลีดเดอร์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
ใช่
ก็คือเป็นเชียร์ลีดเดอร์
ลีดเดอร์ไง
ค่ะ นำสแตนอย่างเงี้ยค่ะ
เอ
เป็นเชียร์ลีดเดอร์
อ๋อ
ใช่
อทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้ผลงานเยอะมาก
ทำอะไรบ้างคะเนี่ยตอนนี้
อ่ะให้ฟังเอาคร่าวๆพอ
ก็ ค่ะที่ผ่านมาก็มีละครบันทึกกรรมตอนเธอผู้ไม่แพ้ค่ะ
ครับ
ก็มีโฆษณาแบล็คเบอรี่โฆษณาเจมาแล้วก็เป็นพิธีกรรายการ Gadget ที วี แล้วก็ Express Music ค่ะ แล้วก็
เอาแล้วไง
อืม
ก็มีถ่ายหนังสือ
อ่า
ค่ะนิตยสารเลแคนดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีแสนเลด้วย
ค่ะ
ไทยเลยเออหน้าเขาได้แบบตอนนี้ช่วงสไตล์ญี่ปุ่นเขากำลังมาเทรนแนวคมๆแบบนี้เนาะถามหน่อยดีกว่านะคะว่านอกจากผลงานพวกนี้แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าหนูเป็นคนชอบหาของกินนะคะ
ใช
อืมนี่มา
่
งานอดิเรก
ชอบกิน
เพื่องานนี้เลยนะ
ชอบกินแล้วแถวนี้มีอะไรน่ากินบ้างคะหนู
จริง
ก็ใกล้ๆนี่แหละค่ะแถวทองหล่อมีร้านเยอะมากร้าน
อ๋
ซอยทอง
ขนม
อ
สุขุมวิทสามแปดป่ะใช่ป่ะ
อ่าอันนั้นก็มีตอนเย็นๆใช่
ใช่ป่ะซอยแบบเนี้ยเต็มเลยใช่ป่ะเส้นทองหล่อทั้งเส้นอีกส่วนมากเส้นทองหล่อจะเป็นอาหารเกาหลี
อร่อยมากค่ะ ใช่ค่ะ ใช่มี
อ๋อ
ถูกป่ะ
บาร์บีคิวแล้วก็มีแบบที่จริงชอบพวกใช่ของหวานอะไรอย่างงี้ก็มี
อืมพวกปิ้งย่าง โอ้นี่เลยของหวาน
พี่กินแถวข้าวสารอ่ะ
กินฝรั่งกันเหรอคะ ใหญ่นะคะ
กรอบๆอ่ะ
กรุบกรอบด้วย ปกติอยู่ที่นี่นี่อยู่กับใครคะเนี่ย
อยู่คนเดียวค่ะ
มีแฟนยังมีแฟนยัง
ก็มี
อ่าก็แค่นั้นแหละ
เออ ประเด็นพี่อยากรู้แค่ได้ปากกลับ
แค่นั้นแหละเออ
มีแฟนแล้ว
ยัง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 
เออ
แล้วเรียนกับทำงานเงี้ยมันก็ไม่มีเวลาแล้วปะ
<laughs> ไม่ก็ ก็เรียนมันก็แบบไม่ได้เรียนทั้งวันอะไรเงี้ยค่ะ
เข้าใจไหมคะใครจะไปเรียนทั้งวันคะแพรเรื่องลงทะเบียนเช้าบ่ายสิคะใครไปนั่งเรียนทั้งวันคะบ้าค่ะถ้างั้นอ่ะบ้านะแหม
<laughs> ไม่บางวันก็ไม่ได้เรียน
อ่ะอ่ะความสามารถบ้างดีกว่าเนาะเขาเก่งหลายอย่างนะนอกจากเป็นเชียร์ลีดเดอร์แล้วโอ้ช่วยถีบไหม
เออ
ความสามารถมีอะไรบ้าง
ก็มีดนตรีสากลค่ะเป็นฟลุต
เล่นอะไรคะ
เป่าฟลุตเป็นเหรอคะ
ค่ะแล้วก็
ที่มันแบบว่า
ใช่
ปึ๊ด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 เงี้ยเหรอคะ
อันนี้คือตั้งแต่แบบมปลายอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบอยู่วงโยอะไรแบบวงโยเล่นฟุตหรือเปล่า
ว่า ตั้งแต่เด็กตั้งแต่แบบประถมอะไรอย่างเงี้ยเลย
อ๋อ
อ๋อทำไมถึงเลือกเล่นฟลุตอ่ะ
ก็ ชอบสองอย่างคือฟลูตแล้วก็ปิคโคโลคล้ายๆกันอะไรเงี้ยก็ลองมาหลายอันค่ะ
ปิกโกโลที่อยู่ในดราก้อนบอลตัวเขียวเหรอคะ
ไม่ได้
อ่าเริ่มอยากดูห้องแล้วเดี๋ยวขอขึ้นไปดูที่ห้องหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ไปไป
โอเคขึ้นห้องกันเถอะแหมเร็วตลอด
ไปเลย
เอาตัวนี้ขึ้นไปด้วยได้ไหม
ตัด ขึ้นห้องตลอด
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
เอาตัวนี้ขึ้นไปด้วยได้ไหม อ๋อถึงแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้มากปุ่มหน้าห้องพี่กดเล่นได้ไหมคะเนี่ย
ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้อะคะ
โอ๊ย อะไรของใครอ่ะ
เอออะไรของใครอะคะ ของใครเอ่ย
เอาเอาเอาตอบตอบไม่ได้ถามหนึ่งสองตอบตอบ
อ๋อ
ของใคร
ตอนเพื่อนซื้อให้เพื่อน
เพื่อนซื้อให้
เพื่อนอะไรเพื่อนชื่ออะไร
ไม่ใช่ตอนวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้
เออถามกบเกลื่อนตลอดเลย
อ่านี่
อ่า
โอเค
ก็ห้องน้องเออดูดูเหมือนดู
ค่ะ
นี่หนูมาอยู่
เหมือนไม่ได้อยู่อ่ะ
หนูอยู่เดือนละวันหรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่า
เออ
ค่ะ
ทำไมมันของมันน้อย
ห้องเรียบร้อยมาก
ใช่ของน้อยค่ะ
จังอะคะ เราเป็นคนนิสัยยังไงดูจากห้องแล้วเนี่ย
นิสัยค่ะถ้าแบบปกติถ้าไม่คนไม่ค่อยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
ถามหน่อย อืม
นั่งเลยนั่งเลย
อ่ะแจกมา
<laughs> โอเค
ถ้าเป็นคนไม่ค่อยรู้จักนิสัยจะเป็นไงถ้าเกิดเจอคนที่ไม่รู้จักเรา
ก็แบบ จะดูแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแบบ
อื
อืม
ม
ดุๆหน้าหนูดุเวลาแบบไม่ยิ้มอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ถ้าแบบรู้จักแล้วสนิทแล้วจะเป็นไงคะ
พูดมากค่ะเฮฮาอะไรเงี้ยอืม
พูดมาก อืมมีวีรกรรมไหม
ก็ตอนโรงเรียนด้วยความเป็นหญิงล้วนเนี่ยก็ คือฝ่ายปกครองเนี่ยก็จะดุแต่ว่าหนูเป็นคนแบบชอบใส่รองเท้าเบอร์ใหญ่ๆเพราะมันสบายดีแล้วหนูก็
อ่าฮะ
อืม
ลากลากแบบลากทุกวันเสียงดังอะไรเงี้ยไม่ต้องหันไปมองเลยเขารู้เลยว่าใครเงี้ยบอกให้ถอดแล้วก็ให้คลานจากหน้าเสาธงกลับไปที่ห้องเรียน
อ่า อ่ะ อืม
เพราะอะไร
เพราะว่าหนูอ่ะชอบเดินลากรองเท้าเสียงดังอะไรเงี้ย
อ๋อแกลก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 
อ๋
ใช่
แกลกแกลกอย่างเงี้ยนะฮะ
อน่าสงสารอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรคะเนี่ย
อะไรอ่ะ แต่ว่าแต่ว่าของของตัวปลอมได้
ใช่ ตัวฟอร์มยังโอเค
แล้วถ้ามันอย่างนี้ล่ะ
แล้วถ้าตัวจริงเป็นไงคะ
วิ่งค่ะ
ตัวจริงวิ่งไปเข้าครัวเลยค่ะเตรียมทำเครื่องแกงนะฮะจับ
ใช่
ไม่จะบอกกันอันนี้ที่
ได้
ไม่ใช่
เราเล่นเนี่ยไม่ดี
ค่ะ
เป็นเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีน้องเขาแค่แบบเอาไว้เพื่อความสนุกสนาน
ใช่ไว้นับ
น้องเขาไว้ดู
เฉยๆ
เลข
ดวง
ไม่ไปนับ
เออ
มันเป็นดูดวงประจำวันอะไรอย่างเงี้ย
เลข
ถูก แต่ว่าเนี่ยเห็นหน้าน้องเขาไหมว่าน้องเขาดูแบบเหมือนลูกครึ่งไหมใช่
อืม
เออ
ปะเป็นลูกครึ่งปะคะ
ให้พี่เดาพี่เดาแถบแถบตะวันออกกลาง
อ่าเนอะ เกือบถูกแล้วค่ะ
นี่ไงคะ
อ๋อ
เป็นเซี่ยวอะค่ะเซี่ยวแล้วคือแบบคุณปู่เป็น
อืม
เชี่ยวปาเลสไตน์
อินเดีย อินเดีย
อ๋อ
อินเดีย
แหมเข้าเข้าสู่สงครามศาสนาตลอด
อ๋อ อ้าวแล้วอินเดียอย่างงี้นี่ก็ก็ต้องได้ภาษาด้วยได้ได้ภาษาอะไรบ้างคะ
ก็ อ๋อได้ ไทยค่ะไทยแล้ว
ไม่ได้ไทย
แน่นอนค่ะไทยต้องได้ค่ะ
ก็ใช่ อังกฤษแล้วก็มีฝรั่งเศส
น้องเขาเก่งนะทั้งภาษาใช่ไหมภาษาก็ตั้งหลายภาษาแล้ว
ค่ะ
เออ
ก็มีดนตรีอีกอย่างนี้นี่มีวิธีแบบบำรุงสมองยังไงบ้าง
ก็
บอกบอกแพรคุยกับแพรเลยบอกแพรเลย
มีค่ะ
เฮ้ยทำไมต้อง
ก็ <laughs> ปกติก็ชอบกินอยู่แล้วอะไรอย่าง
ทำไมฉันบอกเลย
เออ
นี้อืมก็
เราเลือกกินแต่แบบ
เออเลือกเลือกกินถ้าไม่เลือกกินจะเป็นแบบนี้
ใช่ กินทุกอย่าง ที่จริงก็กินทุกอย่างค่ะแต่ว่าช่วงสอบอ่ะจะเน้นพวกชอบกินรังนกแปะก๊วยอืม
อืม อื ม
อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีของน้องแต่
อ่า
ใช่ค่ะ
แพรก็มีสกู๊ปมาเหมือนกันเป็นวิธีการบำรุงสมองเสริมความจ
สกู๊ปเราหลังๆนะรายการเนี่ยทำมาเพื่อแพรโดยเฉพาะเลยนะฮะหัดไปดูบ้างนะอ่ะ อ่ะไปไปไปดูไปดูสกู๊ปนะอ่ะวิธีเสริมความจำนะครับผมว่าสกู๊ปเขาจะมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ากับรายการ
ำไม่พูดแล้ว อ่ะ
Knock Door บุกบ้านดาวมหาลัยครับ
เพื่อนๆคนไหนนะคะที่รู้ตัวว่าทุกวันนี้นะใช้ความคิดมากไปก็ต้องหันมาดูแลสมองของเราได้แล้วเริ่มแรกเลยคือการออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีทุกวันช่วยให้หัวใจและปอดแข็งแรงตามไปด้วย สอง ทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการอย่างเช่นเนื้อปลาเพราะมีโอเมก้าสามและควรได้รับไขมันโปรตีนในปริมาณที่พอเหมาะ สาม นอนพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมงทำให้ร่างกายและสมองเนี่ยผ่อนคลาย สี่ ค่ะการดื่มกาแฟวันละ สองถึงสี่ แก้วต่อวันจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ถึง สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายคือการทำกิจกรรมที่ลับสมองเพื่อเป็นการเพิ่มรอยหยักเช่นปริศนาอักษรไขว้หรือต่อจิ๊กซอว์วิธีง่ายๆเหล่านี้นะคะก็จะช่วยพัฒนาการทำงานของระบบสมองและเสริมความจำให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ
แหมมาถึงห้องนอนแล้วถามหน่อยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
มีแฟนแล้วเคยพาแฟนมาที่ห้องไหม
ก็มามากับเพื่อนอะไรเงี้ย
มาทำอะไรคะ
กิน
กินกันเองกับเพื่อนอย่างเงี้ยครับพาแฟนมากินกันเองกับเพื่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็สั่งอะไรขึ้นมากินอะไรอย่างงี้
คือ อ๋อสั่งอะไรขึ้นมากิน
กินกันบนเตียงหรือเปล่า
ใช่
ไม่นี่ไงกินบนเตียงนี่ก็กินบน่เตียงอยู่
ใช
อันนี้อ่ะ
เออ
first kiss first kiss ต้องมีอยู่แล้ว
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
เอ้ย
ไม่ใช่แบบเด็กๆแบบ
พี่เชื่อว่าเรื่องอย่างเงี้ย
อนุบาลชัวร์
เรื่องเรื่องเนี้ยไม่ลืมหรอกเอาที่เราจำได้ first kiss ครั้งแรกที่เราจำได้เมื่อไหร่
ประถมมั้ง
ประถมอันนี้คือแบบตั้งใจและจริงใจเลยที่จะ
อืม
first kiss กับเขา
ไม่
เราเอาแล้วทำไงทำไมมัน first kiss ได้อะ
เหมือนก็ชนชนอะไรอย่างงี้ชนแก้ม
นะอาถามหน่อยสเปคของผู้ชายสเปคผู้ชาย
ถ้าเป็นถ้าเป็นผู้ชาย
ที่เราชอบ ใช่
ก็ชอบแบบ เข้มเข้มไม่ชอบตี
อืมอย่างพี่เรียกตีไหม
อืมแล้วแบบ ไม่รู้อะ
อย่างพี่เรียกตีไหมแพร
ตีไหมอะ
หน้าเหมือนอะไร
ก็นี่เปรียบเทียบน้อง ถามคำถามล่อแหลมและสุ่มเสี่ยงมากถ้าน้องเขาตอบเป็นสิ่งของมาพี่จะทำไงคะ ถ้าน้องเขาตอบอะไรที่ไม่ใช่คนมาพี่แย่เลยนะคะ
เข้ม
เป็นเกย์ได้ไม่เป็นไร
ไม่เอา
อ๋อไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ทุกวันนี้รู้เปล่าผู้ชายแท้ๆหายาก
เพื่อนหนูก็เพิ่งเลิกกับแฟนเพราะว่าแบบแฟนไปมีคนอื่นแต่ว่าเป็นผู้ชาย
เอาใหม่เอาใหม่ให้ให้หนู
อ่ะอันนี้คืออันนี้คือเซอร์ไพรส์
หนู
ใช
มาก
rerun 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 ใหม่ดิครับคือเพื่อนหนูเป็นผู้หญิง
่ ใช่แต่ว่าแฟนอ่ะใช่เพราะแฟนไปมีคนแฟนไปมีคนอื่น
แล้วเลิกกับแฟนคบกับผู้ชาย ผู้ชายไปมีคนอื่น
ใช่แต่ว่า
ผู้ชายไปมี
ผู้ชายคนอื่น
ส่วนมากเพื่อนมาทำอะไรที่ห้องคะ
ก็มาเล่นมากินอะไรเงี้ยค่ะ
พี่เห็นอุปกรณ์เมื่อกี้ตอนที่เดินเข้ามา
มีแบบมีอะไรไหมแบบความเชื่อความเชื่อแบบเฮ้ยต้องบอกทางไม้นี้ต้องบอกภาพแบบนี้
เออ เฮ้ย อย่าขยับนั่งทับดวงเฮ้ยนี่มันนั่งมุมเตียงไม่ได้นะมันดวงมันทิ่มแทง
เออ ให้มุมอับอ่ะมุมอับ
มีไหม
ไม่ต้องแบบถ้าถ้าถ้าดีแล้วเนี่ยห้ามลุกเลยแบบปวดฉี่ก็อั้นไว้ปวดฉี่ก็อั้นไว้ปวดฉี่ก็อั้นไว้
เวลาคนเราเล่นไพ่ก็เป็นขนาดนี้กันได้นะอ่าพูดถึงเพื่อนมาห้องนี้พี่ขอเช็คเรื่องความสะอาดหน่อยเห็นเราเป็นคนแบบว่าห้องเนี่ยไม่ค่อยเลอะไม่ค่อยเทอะแต่พี่อยากจะดูร่องรอยการเหตุการณ์ที่มันอยู่บนเตียง
ค่ะ แต่เตียงนี้สกปรก
อยากเห็นว่าจะมีเทียน
เจ๊พูดไว้ก่อนเลยว่าเตียงสกป่รกเพราะอะไร
ใช เพราะแบบเพื่อนชอบมากินอะไรเงี้ยแล้วหมาแบบมีหมาเพื่อนมาฝาก
มีหมาด้วย
ใช่บางทีแบบฉี่ขี้อะไรอย่างเงี้ย
มามาทั้งทั้งอุจจาระทั้งปัสสาวะเรี่ยราดกันบนเตียงข้างนอกนี่สะอาดเลยนะแต่ที่นอนเนี่ยสกปรกเลยเพราะว่าคนชอบมาทำตุลามที่นอนแล้วส่วนใหญ่อ่ะพูดกันไปเลยอย่างนี้นะต้องดูกันหน่อยแล้วเช็ดความสะอาดหน่อยแล้วกันนะ
ใช่ค่ะ <laughs>
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะตรวจความสะอาดกันหน่อยเริ่มจากบริเวณเตียง ส่วนมากก็เป็นฝุ่นนะคะ โอ้แต่ฝุ่นเยอะมากเลยนะคะหนูค่ะ
ฝุ่นใช่ไหมคะ
อืม
โอ้ถ้าฝุ่นเยอะขนาดนี้นี่เอ่อ ทำประกันโรคปอดยังคะเนี่ย
เป็นภูมิแพ้ด้วยหรือว่าจามทุกวัน
นี่
หนูจามทุกวันจริงเหรอ
จริงค่ะ
ก็หนูดูฝุ่นดิคะเนี่ยเรายังไม่เจอเออเขาเรียกว่าพื้นที่ต้องสงสัยนะครับ
อืม
ปกติไปแต่ละบ้านเนี่ยช็อกซีดิมัมกันไปเลย
จะฝุ่น
เนี่ยผมว่าใบที่น่าจะเยอะเลยคือสองใบนี้แหละ ใบที่ใช้หนุนเนี่ย
ไม่อันนั้นใช่
โอ้โหนี่อ่ะ อ่ะมาเข้าสู่กระบวนการเชือด ชัดเจน
ใช่อ่ะ
โห
โอ้โห เป็นเขาเรียกว่า กลุ่มสเปซนี่คงเป็นคราบนะครับนี่เป็นคราบเห็นแปชสเปชแปชเลยนะครับผม
เนี่ยอันนี้เพื่อนหนูชอบนอนแบบวันเนี้ย
อ่าเนี่ยทุกบ้านจะพูดอย่างนี้ครับพอเจอปุ๊บ
จริงเพราะหนูจะนอนหมอนอันที่เข้ากับไอ้นี่ไง
นั่นแสดงว่า
ไม่ไม่แต่ถ้าถ้าหนุนหัวเฉยๆมันจะไม่เกิดข้ามสเปซไงเข้าใจปะ
ส่วนมากจะสเปซข้างหมอนเห็นไหมสเปซข้างหมอน เป็นช่วงเอ่อเลยเลยผมออกมา ถ้าเกิดว่าใบนี้เพื่อนหนูหนุนใช่ไหมฮะหนูต้องสังเกตพฤติกรรมเพื่อนเวลามาค่ะต้องต้องคอยสังเกตพฤติกรรมเพื่อนเวลามาอ่าโห
ใช่สองอัน
ด้านนี้ แถวบ้านเรียกเหมือนดำอยู่ใต้ท้องทะเลนะครับแมงกะพรุนลืมเลยนะจอมต้องแบบว่าเออพยายามอยู่ห้องตลอดตอนเพื่อนอยู่นะคะไม่งั้นคาบ
จอจอไม่ต้องมุดเข้าไปเดี๋ยวรอดู
จอมคือสุดยอดมากเลยเนี่ยแหละใบใบต้องสงสัยของเราเจอแล้วนี่คือใบต้องสงสัยโอ้โหกระจุยกระจายแผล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 ส่วนใบนี้ ใบนี้จอมน่าเป็นคนหนุนเอง
ไม่ใช่อันนั้นหมอนเพื่อนเลย
หมอนเพื่อนอีกแล้ว
อ๋อใช่อันเนี้ยของเพื่อน
คืออะไรที่ไม่มีจอมขอเป็นเจ้าของแต่ถ้าอะไรที่มีของเพื่อนค่ะ
ของเพื่อน
หมอนข้างเนี่ยเป็นที่เอาไว้เหน็บ
เหน็บอะไร
เหน็บเหน็บลองลองก็หมอนข้างตลอด
อ๋อ
อืมมาคลุม
เวลาเมื่อยอะไรอย่างงี้ลองเอวลองหลัง
เงียบๆเขารู้ว่าเอามาจากตัวเองแพ้
ไม่ได้ไม่ได้
พอแล้ว เจอหนึ่งหมอนถือว่าเป็นอันประสบความสำเร็จวันนี้
อืม
นะกับแบ็คไลท์พาเพลินนะครับมีให้บอกเพื่อนซักกับบอกเพื่อนเลิกทำเถอะอันนี้เลิกทำนะอ่ะโอ
หมอนเพื่อนค่ะหมอนเพื่อน
ไปทำที่อื่น
เค ให้แพรตัดสินใจผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
แค่ฝุ่นก็ไม่ผ่านแล้วอะ
มีวิธีทางแก้หนึ่งคือหนูเอาชุดนี้ไปซักแล้วก็เอ่อหาเครื่องฟอกอากาศสักเครื่องเล็กๆนะฮะให้เป็นที่อยู่ของฝุ่นที่เดียวนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเนี่ยมันจะจามไม่จามไม่หยุดเลยรู้เปล่า
ใช่
อ่ะอย่างนี้ตรวจความสะอาดเรียบร้อยกันไปแล้ว แต่อย่างที่บอกว่าห้องนี้เนี่ยมันมีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวด้วย เพราะเราชอบเสี่ยงดวงใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นแพรก็เลยมีสกู๊ปค่ะ เกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์เสริมดวง ว่าจะวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ยังไงให้แบบว่าถูก ถูกโฉลกมีโชคลาภโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันช่วงหน้ากลับมาดูเสื้อผ้าค่ะ
อืม
การจัดวางเฟอร์นิเจอร์ให้ถูกหลักฮวงจุ้ยเนี่ยก็จะช่วยเสริมดวงให้กับเจ้าของบ้านด้วยนะเฟอร์นิเจอร์ในห้องรับแขกนะคะหนึ่งเลยคือชุดรับแขกหรือโซฟาควรจัดให้อยู่ในบริเวณเดียวกับตู้โชว์เปรียบเสมือนภูเขาที่รับลมมาจากน้ำสองไม่ควรติดกระจกหรือวัสดุสะท้อนแสงหน้าบ้านเพราะจะเป็นการสะท้อนแขกและสิ่งดีๆออกไปสามตำแหน่งของตู้ปลาเสริมโชคลาภอยู่ตรงข้ามประตูหรือทะแยงกับมุมของประตูห้องรับแขกทั้งสองด้านส่วนเฟอร์นิเจอร์ในห้องนอนนะคะเตียงนอนควรจัดวางไปในทิศทางที่ต้องการจะเสริมดวงโต๊ะเครื่องแป้งควรจัดให้อยู่ในมุมใดมุมหนึ่งของห้องไม่ควรหันเข้าประตูห้องน้ำกระจกบานใหญ่เมื่อทราบตำแหน่งที่ต้องการจะเสริมดวงแล้วเนี่ยก็จัดวางให้ถูกต้องเพื่อเป็นการเสริมลาภให้แก่เจ้าของบ้านนะจ๊ะ
อ่ะกลับมาอยู่ในช่วงที่ท็อปทำตามหน้าที่ทุกเทปนะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะในช่วงเปิดตู้เสื้อผ้าน้องเขาว่าครับอะไรเออไม่ใช่มีมีเสื้ออะไรบ้างปกติหนูแต่งตัวอยู่บ้านยังไงคะอยู่ห้องเนี่ย
ไม่ใช่
เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยละ โหนี่ตัวปลอมตัวปลอม
กลัวงูป่ะอันนี้ไม่กลัวเออตัวอ่ะ นะเสียงน้องเขาแบบอ๋อนี่ตัวปลอมตัวปลอม
ไม่ ไม่เจออะไร
ไม่ตัวจริงเนี่ย
โอ๊ย อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อะไรไม่ใช่อะไม่ใช่
นี่เดี๋ยวก่อนถามหน่อยว่าเล่นไพ่เพื่อนถึงก็โอ้ยแล้วนี่ดูลักษณะยืดเป็นจุดเออเห็นไหมว่ามันบวมบางที่เนี่ยผ่านการใส่มาแล้วด้วย
อันนี้อะไร
ไม่ใช่
กล้าจับปะ นี่สรุปเดี๋ยวก่อนตอบนี่ก่อนของใครนี่ของใคร
อันนี้เหรอ ไม่รู
อ่ะพี่ฝากหน่อย
้
อ่ะแล้วนี่คืออะไรเนี่ยทำไมต้องพกสน็อกเกิลไว้คะ
เออไม่ค่ะอันนี้ตอนไปเที่ยวอะไรอย่างงี้เที่ยวชอบเที่ยวทะเลค่ะ
แล้วมันแบบ เนี่ย
พรุ่งนี้พี่จะไปดำน้ำขอยืมก่อนได้ปะ
ก็ใส่มา ได้ได้ มีแต่เพื่อนมายืม
เออ ดำดำให้ดำที่ไหนนะช่วงปทุมตอนนี้ฝนตกน้ำท่วมเยอะดำเข้าบ้าน
ไม่ใช่
ทำไมเสื้อผ้าแบบ
หนูซักเสื้อผ้าทุกวันเลยป่ะคะฮะถ้า
มีแค่เนี้ย
ไม่ค่ะไม่ค่อยได้อยู่อะไรอย่างงี้
มีแค่เนี้ย ไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่ชุดหนูเวลาใส่อยู่ห้องเนี่ยใส่ชุดไหนอยู่คะหรือไม่ใส่คะ
ไม่ค่อยได้อยู่
ใช่ค่ะใส่นี่สบายสบายอะไรอย่างงี้
ใส่อะ ไหนอ๋อตอนแรกดูวิโป้แน่เลยพอมาท่าตัวเรียบร้อยเชียวนะเกือบถึงเข่านะครับ แล้วไหนชุดชุดปกติชุดออกใส่ไปข้างนอกหนูแต่งตัวไงเป็นคนแต่งตัวไงเวลาอยู่ข้างนอก
อ๋อก็สบายสบายอะค่ะ
ยังไงอะคะสบายๆของพี่คือไม่ใส่นะจริงๆ
<laughs> ก็แล้วแต่ที่อะไรอย่างนี้
ปกติไปที่ไหนล่ะถ้าไปที่กินแบบหาของกินอะไรอย่างนี้แต่งไง
ใช่ ใช่ก็
แบบนี้
ก็อารมณ์แบบนี้ใช่ใส่
อืม
สบายสบาย
แล้วถ้าไปเที่ยวใส่ชุดไหนไปที่คิดว่าวันนั้นเนี่ยเราโดนโหวตมากที่สุด
นี่อันนี้ก็ได้
เนี่ยพอพอบอกโดนโหวตมากที่สุดนี่อันนี้เลย
อันนี้เหรอ ใช่
ใส่ทีไรโดนโหวตทุกทีนะชุดนี้
นี่นี่เสื้อ
เออเดี๋ยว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 แถวบ้านนี่เรียกสภาพเสื้อเหรอครับ ลุ่งลิ่งขนาดนี้เรียกเสื้อเหรอฮะ
ใช่ไหม ไม่ต้องเอามาพันนี่
อ่าอ่าอ่าไหนดูหน่อยดูหน่อย
นี่แบบนี้อ่ะ
เออต้องมาพัน
มันพันยังไงพันยังไงแต่ง
อ่ะช่วยช่วยน้องจับ
ใช่ใช่
แต่งยังไง
พันคอ
พี่ก็ยังไม่เห็นเป็นเสื้ออยู่ดีอะค่ะมันเป็นเสื้อยังไงคะหนู
นึกนึกอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวมัดอย่างนี้นึกออกไหม
เออ ใช่ใช่อารมณ์นั้น
แล้วก็ปิดเป็นตะเบงมานไว้อย่างเงี้ยเหรอคะ
อย่างนี้ใช
ใช่เป็นตะเบง่มาน
นี่คือชุดเที่ยวไหนใส่คู่กับอะไรคะ
นี่ค่ะ
อืม อ๋อเกงดิสโก้
โอ้
นี่คือแบบอันนี้คือแถวบ้านเนี่ยถ้าหนูใส่เนี่ยเป็นเป็นเป็นเออเป็นอาจจะแบบหลวมๆนิดนึงหรือไม่ก็รัดตัวนิดนึงพอดีใช่ไหม
ไม่พอดีพอดีตัว
แพรใส่นี่ถ้าเกิดว่าตัวเล็กยิ่งมีลายนะวันนั้นพี่เอาเอากางเกงให้แพรใส่แต่ว่ามีลายดาวพี่คิดว่าดาวหางพุ่งชนโลกโอ้เป็นอุกกาบาตติดขาเต็มดวงเบลอเลย
อ่ะแล้วนี่ก็คือชุดที่เราจะถาให้น้องใส่
เออ ใช่ตอนนี้นะฮะเราจะมีแพ็กเกจมอบให้นะฮะนอกจากจะให้กล้าใส่ชุดนี้เนี่ยเรายังมีอีกหนึ่งคำท้า
อืม
นะฮะมีสองคำท้าวันนี้ถ้าหนูปฏิบัติภารกิจได้ทั้งสองคำท้านี้พี่จะมีแพ็กเกจนี่ฮะ
จ้าดา
แพ็กเกจดินเนอร์สุดหรูนะครับผมโต๊ะจีน
เป็นคนชอบกินไง
ใช่
ใช่เป็นเป็นโต๊ะจีนบุฟเฟ่พี่จะพาไปทัวร์ตามงานบวชงานแต่งงานวัด เอาโอเคเดี๋ยวพี่มอบให้แต่หนูเนี่ยต้องทำสองคำท้าพี่ให้ได้ก่อนคำท้าแรกนะฮะก่อนที่จะไปเปลี่ยนชุดกันคำท้ามีอยู่ว่า
อ่า
พี่เห็นหนูเป็นคนแบบว่าเรื่องสมองสมองเนี่ยไวเรียนถึงจุฬามีความสามารถด้านดนตรี
ค่ะ
อืม
แล้วก็แถมยังมีความสามารถเรื่องแบบว่ากิจกรรมด้วยเลยจะให้แบบว่าการใบ้คำให้หนูเนี่ยดูจากท่าเดี๋ยวพี่เป็นคนใบ้
ได้
อ่า
นะฮะแล้วให้หนูเป็นคนตอบคำถามส่วนแพรเป็นกรรมการนะฮะ
แต่อยากให้น้องพูดภาษาฝรั่งเศสด้วยอ่ะ
เออ
อ่าแล้ว
เห็นบอกว่าได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสกัมมองเกลวัวคะ
เออ ใช่
กำลังตะเลวูแบบสบายดีไหม
อืมแล้วถ้าฮัลโหลทักทายอะ
อื ม บงชู
บงจูนะฮะอ่า
ค่ะ
กำมองตะระระระบูเนี่ย
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นลูกปลาบู่ดูทรงน่าเป็นลูกปลาบู่ไม่อะไรอ่ะอ่ะมาคำแรกนะครับ
ค่ะ อะไรอ่ะ
อะไรโจ๊กโซคู
ทุย
หนูรู้ละ ส้นเท้า
ตอนนั้นเรารู้ได้ไงอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่หน้าเปรียบเหมือนส้นเท้าและส้นเท้าภาษาฝรั่งเศสอะคะ
อยากดูฝรั่งเศส
ตาลงค่ะ
ปลาลง
ตาลงคล้ายๆตาปลาบนบนนี้ปะ
ตาลง
อ่ะคำต่อไป
ปากเหรอไม่รู้
อะไรอะลิ้นไก่
อยู่ในปากใช่ไหมคะ
ลิ้น
หมา
ขอบคุณมากครับถูกต้องฮะ หมาหมาภาษาฝรั่งเศส
เชียงค่ะเชียง
เชียง
เชียงคำต่อไปนะฮะ นี่เลยยืนข้างหนูเลย
อะไรสวย
อ้วน
โอ้โอ้ ไม่ได้ว่าเอาใหม่เอาใหม่
ช้าง
โอ้ทุย โอ้ย เอาอะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
กระเทยค่ะ
ถูกต้องครับผม ชอบชอบ
ทำไมมาลงที่เขาอ่ะ
เอาภาษาภาษาฝรั่งเศสกันเลย
เปเดค่ะ
เปเด
ใช่
คำสุดท้าย
เฮ้ยฉันขอไปก่อนนะ
โอ้
อะไรจะคลอดลูกเหรอ
ปวดท้องค่ะ
ถูกค่ะทำขนาดนี้
เฮ้ยเห็น
ถ้าหนูตอบ
ร้องยิ่งกับปวดท้อง
ถ้าหนูตอบปวดแขนพี่โกรธเลยนะคะ
ก็รู้แล้วปวดท้องนี่
อ่ะปวด
ลึกไง
ปวดท้องภาษาฝรั่งเศสว่าอะไร
มามาอารา
มา
มาอาลาบอง
ใช่
ภารกิจแรกถือว่าสำเร็จนะครับผม
เก่งมากสี่คำเรียบร้อยแล้ว
ท้าเซตที่สองของเราฮะคืออะไรครับแพร
นี่ที่เราจัดเตรียมมาแล้วนั่นคือชุดที่คิดว่าเซ็กซี่ที่สุด
ไปทำไอ้ตัวนี้ให้มันเป็นเสื้อให้พี่ดูหน่อย
เออ
นะเดี๋ยวไปดูเพื่อนๆดีกว่าว่าเขาจะคิดว่าหนูคนนี้เนี่ยจะกล้าใส่ชุดที่โดนโหวตเวลาไปเที่ยวมาให้เราชมกันหรือเปล่านะฮะ
ไปดู
ไปดูกันเลยครับ
ก็เซ็กซี่อยู่พอตัวนะคะ ก็น่ารักเลยค่ะ
น่ารักมากเลยอะครับ เป็นสไตล์ของตัวเองมากเลย
น่ารักครับ
น่ารักดีค่ะ น่ารักแบบเซ็กซี่นิดๆนะคะ
สุดๆอ่ะ ก็น่าจะค่อนข้างเซ็กซี่อยู่
ผมว่าเขามีความเซ็กซี่อยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
กล้าครับ
คิดว่ากล้านะคะ
กล้าค่ะ กล้าค่ะ
น่าจะกล้านะครับ เพราะว่าเขาดูมีความมั่นใจอะครับ เป็นคนน่าจะสวยมั่นนะครับผม
เห็นไหมกล้าอยู่แล้ว
ใช่ไหม
เพราะว่า
จัดไป
ชุดสวยนะขนาด
จัดไปไปทำมาให้เป็นเสื้อให้พี่ดูหน่อย
ไปกล้าไหมกล้าไหม
เรากล้าป่ะ
คิดทำไมใส่อยู่แล้ว
เปลี่ยนถนัดไหมชุดนี้ใส่ยากไหมพี่เข้าไปช่วยใส่ไหมไม่เป็นไรนะ
สรุปว่า
กล้าค่ะ
อย่าให้พี่เห็นหนูใส่ชุดนี้ไปเจอที่เซฟโฮเซฟเฮาส์นะคะ
พี่ชอบเด็กดี
เออ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยน
มาพี่พาไปเปลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ต้องห้องน้องเขาเดินเองได้ มานี่กลับมานี่
เสร็จยังคะหนูขา
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วด้วยน้องเสร็จแล้ว เชิญค่ะเชิญ
โอ้
โอ้ย
คือไม่ได้อยากอยากเห็นตรงเนี้ยอยากเห็นตรงเนี้ย
แล้วแล้วน้องหนูไม่ต้องอายหรอกค่ะ พี่เชื่อว่าหนูเดินเข้าเซฟเฮาส์หนูเดินอย่างมั่นเลยค่ะ ใช่ไหมใส่ชุดนี้ไปเที่ยวไหมถามจริง
หมุนหมุนหมุนเอาให้หมุนให้หมุนหน่อย
หันหลัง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  ใส่ชุดนี้ไปเที่ยวว่าถามจริง ใส่ชุดนี้ไปเที่ยวว่า
ก็ก็มีเคยไปบ้าง
โอ้โหสรุปน้องเขาก็กล้านะครับผมมอบไปเลยนะฮะแพ็กเกจแจมโต๊ะจีนนะครับผมงานบวชและงานแต่งทุกที่เลยนะฮะมอบไปเลยนะ
หน้าสดหรูเอากลับหัว
อ่าโอเคนะเอออยู่ให้ถึงอยู่ให้ถึงสังขยากับพวกเออเงาะเงาะในน้ำเชื่อมอะไรเงี้ยนะคะ
ส่วนพี่ไม่กินด้วยอยากกินเหมือนกัน
โอเคนะครับผมนี่ก็เขาเรียกได้ว่ามากความสามารถจริงๆสำหรับดาวของเราในสัปดาห์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเรียนเก่งนะฮะเด็กเรียบร้อย เด็กเที่ยวเก่งเอ้ยเที่ยวเก่งไม่เอาหักออกเอาใหม่เอาใหม่
เก็บไปเก็บไป
อ่ะ เด็กนักกิจกรรมด้วยแถมเล่นดนตรีเป็นด้วยมากความสามารถจริงๆนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเวลาของรายการเราเนี่ยก็หมดลงแล้วนะฮะเราสามคนใช่ขอบคุณมากๆนะครับ
อ่า อืม ต้องขอขอบคุณน้องออมมากๆน้องจอมมากๆเลย
น้องจอมน้องอะไรนะเมื่อกี้น้องอะไรนะ
น้องจอมฟังไปไรฟังไปไร
อ๋อน้องจอม นะน้อง
มั่วแล
เอ้ อฟังเป็นเด็กที่เมื่อคืนเหน็บเหน็บไปนะอ๋อโอเค
วอ่า แล้วสำหรับครั้งหน้านะคะ เราจะไปบุกบ้านดาวสาวสวยเซ็กซี่ขนาดไหนเนี่ย ห้ามพลาดเลย
ใช่ครับ ติดตามนะฮะ ทุกวันอาทิตย์ สิบ โมงตรงกับรายการ Knock Door บุกบ้านดาวมหาลัยทางช่อง Zaa Network ด้วยนะครับ วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
มาเล่นกันเถอะ มาเล่น
私にできること一つずつ叶えたい。夢に向かって一歩ずつ歩こう。私にできることあなたにも伝えたい。諦めないで翼広げて。